สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับผมพอดีวันนี้นะครับมีเวลานะครับ แล้วก็พอดีจะส่งเครื่องให้ลูกค้าเนาะตัวนี้เป็นเครื่องบดรุ่นใบเหล็กนะครับนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเนาะก็วิธีการ ปรับใบนะครับนะปรับใบแล้วก็วิธีการ ล็อกใบนะครับนะเวลาเราปรับ ความละเอียดหรือว่าความหยาบของตัว วัสดุที่เราจะเอามาบดเนาะ ก็เดี๋ยว ผมจะให้มาดูนะครับตัวนี้มันจะแตกต่างกับตัวรุ่น ใบหินหน่อยนะครับนะเพราะว่าตัวใบหินเนี่ยมันจะหมุนแล้วมันจะมีตัวลูกปืนนะครับ ข้างในเพื่อล็อกตำแหน่งนะครับนะมันจะดันแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ความแตกต่างของมันก็คือการระบบปรับใบอ่ะมันจะปรับใบเหมือนกันเลยนะครับนะมันจะใบมันจะประกบเข้าหากันนะครับนะ ก็คือ การปรับใบนะครับ ตัวนี้เนาะก็คือให้เราปรับใบนะครับ หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าตามเข็มนาฬิกานะครับ ใบมันจะประกบเข้าหากันนะครับ ก็คือ ใบมันจะประกบเข้าหากัน ก็คือมันจะกลายเป็นว่าละเอียดนะครับนะ ละเอียดเนาะส่วน ถ้าถอยออกนะครับ ทวนเข็มนะครับ ตัวใบก็จะห่างออกนะครับนะ ระบบการทำงานของมันก็คือมันจะห่างออก ถ้าเราปรับเข้าใบมันก็จะชิดหากันนะครับ ถ้าถอยออกใบมันก็จะห่างออกนะครับ ก็แค่ประมาณนี้นะครับนะ ส่วนนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าตำแหน่งที่เราอยากได้นะครับ ความละเอียดที่เราอยากได้มันต้องประมาณไหนนะครับ ก็คือให้เราอ่ะประกอบเครื่องให้เสร็จก่อนนะครับนะ ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ ก็ใส่ตัวกรวยตัวทุกอย่างเรียบร้อยขึ้นฐานแล้วนะครับ เราจะต้องเทสระบบก่อนก็คือ เปิดเครื่องนะครับ แล้วปล่อยอาหารลงไปนะครับ แล้วเราก็ปรับเข้าไป ทีละนิดทีละนิดนะครับนะ จนกว่าความละเอียดที่ไหลออกมา มันจะได้ตามที่เราต้องการนะครับ นี่คือขั้นตอนแรกนะครับนะในการ เซตตัว ใบบดเนาะพอขั้นตอนที่2นะครับ พอเราได้ตำแหน่งเสร็จแล้วนะครับ ให้สังเกตนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆให้ดูนะ สังเกตตัวนี้นะครับอันนี้คือสมมุติว่านะครับ กรณีถ้าเราปรับใบเข้าไปเสร็จแล้วความละเอียดอะที่เราอยากได้อะมันได้แล้วนะครับนะ ให้เราเซตค่าตัวนี้หมุนเข้าไปครับ ก็คือหมุนล็อก หมุนเข้าไป ตัวล็อกตำแหน่งตัวนี้นะ ให้หมุนออกมาหาตัวใบตัวแกน ปรับตัวนอกนี้นะครับ ก็คือให้หมุนล็อกไว้เลย ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวล็อกตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของใบตัวนี้นะครับ ตำแหน่งของใบหมายถึงว่าตำแหน่งของความละเอียดที่เราต้องการนะครับ ก็คือให้เราตัวนี้หมุนล็อกเลย นะครับ หมุนล็อกตำแหน่งของตัวนี้ไว้ ก็คือให้หมุนจับแล้วก็หมุนล็อกไว้ ไม่ต้องแน่นมากก็ได้นะครับนะ เพราะว่ามันไม่อันนี้อยู่แล้วนะครับ มัน ไม่ถอยหลุดง่ายๆอยู่แล้วนะครับนะ การเซตใบของไอตัวเครื่องตัวรุ่นนี้ก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับนะ ส่วนตัว อื่นๆตำแหน่งอื่นๆมันก็ไม่มีอะไรนะครับ การใช้งานของตัวเครื่องพวกนี้มันง่ายนะครับนะ ก็คือแค่ว่าเราจะต้องเซตค่าใบพวกนี้ให้ได้นะครับ นะเซตค่าใบพวกนี้ได้ก็คือไม่มีปัญหาละก็คือระบบก็ทำงานปกติ เราก็แค่ว่าเราเซตตัวใบข้างในเนี่ย ความละเอียดที่เราต้องการเนี่ยก็คือถ้าได้ตำแหน่งปุ๊บเราก็ล็อกได้เลย แค่นั้นนะฮะถ้าเราอยากเปลี่ยนตำแหน่งใหม่เราก็คลายตัวนี้ออก แล้วก็ปรับหมุนเข้าออกแค่นั้นนะครับ นะก็ตัวนี้ในระบบการเซตเครื่องของตัวนี้การเซตใบก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับ ในเจ้าตัวของตัวใบบดรุ่นเหล็กเนาะ ก็โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม